มาดูค่ะเพื่อนๆเบลเยี่ยมวัฟเฟิลของแพร
It doesn't have chocolate.
ฮะ
It doesn't have chocolate.
Doesn't have chocolate. Can you สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แพรจะมาทำเบลเยี่ยมวัฟเฟิลให้ลูกกินนะคะ วันนี้แพรได้ของเล่นใหม่มานะคะ สามีซื้อให้ในวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มีเบลเยี่ยมวัฟเฟิล frame นะคะ เป็นแบบว่าเป็นเป็นแม่พิมพ์ของเบลเยียมเหมือนขนมรังนกบ้านเรานะคะ <laughs> เหมือนมากเลยแต่จะเป็นแบบเดี๋ยวแพรจะขึ้นภาพให้ดูนะคะเบลเยี่ยมวัฟเฟิลหลายๆคนอาจจะทานมาแล้วค่ะเพราะบ้านเรามีทั่วทุกอย่างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแพรจะทำขั้นตอนเริ่มต้นยังไง แล้วจะดูน่ากินไหมนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ไปลงมือกันทำกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่แพรใช้นะคะ อุปกรณ์ที่แพรใช้ก็จะมีไข่ไก่สองฟองนะคะ brown sugar น้ำตาลแดงนะคะ มีเนย มีนมข้นจืด อันนี้ sweet นะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่มีจืดเราก็ใส่ดอกน้ำตาลลงนะคะ ครีมนะคะ ยีสต์ กลิ่นวานิลา น้ำตาล แป้งเค้กนะคะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าแพรจะทำยังไงค่ะ เราก็ใส่ไข่ไปสองฟองนะคะ ตีให้ไข่แตกนะคะพอเราตีไข่เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาล สามสิบห้ากรัมนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็นมจืด เออนมข้นนะคะ นมข้นจืดรสหวานก็ได้รสจืดก็ได้ แต่ฉันตอนนี้วันนี้แพรใส่น้ำตาลข้นจืดไปนะจ๊ะ ไอ้ข้นหวานไปนะจ๊ะ เพราะว่าแพรไม่มีน้ำตาลข้นจืด เราก็ drop น้ำตาลลงนะคะ แล้วก็ใส่นมจืดลงไปนะคะ อุ่นนะคะ แล้วก็คนนะคะ แล้วแพรก็ใส่วานิลากลิ่นวานิลาลงไปนะคะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะใส่เยอะเลยค่ะแพรชอบ แล้วเราก็ใส่แป้งขนมปังเข้าไปนะคะ สามร้อยกรัมนะคะ ร่อนก่อนนะคะ ทำคนเดียว ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ ถือกล้องไปด้วย ร่อนแป้งนะคะ แล้วเราก็ใส่ผงยีสต์ลงไปเลยค่ะ สามช้อนชานะคะ นี่นะคะ สาม ประมาณนี้นะคะ สามช้อนชา ยังไม่หมดนะคะ เมื่อกี้เราใส่แป้งขนมปังไปนะคะ วันนี้เราใส่แป้งเค้กเข้าไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ แล้วเราก็มาทำการปั่นนะคะ เอาส่วนเหลว เอาส่วนของเหลวเข้าไปนะคะ ใส่ทีละนิดนะคะเพื่อนๆ ใช้สักประมาณระดับ ระดับสองลองดูนะคะ ตอนนี้แพรใช้ระดับสองอยู่นะคะ พอแป้งเริ่มเข้าที่นะคะ เราก็ใส่เนยลงไปนะคะ โอ้ ใส่ลงไปร้อยเก้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ตีต่อไปเลยค่ะ ตีให้มันเข้ากันเลยนะคะ ให้แป้งเนียนนะคะ เราก็จะมาทำการนวดแป้งนะคะ สัก สิบห้านาทีนะคะ หลังจากที่เราปั่นด้วยเครื่องเสร็จนะคะ แพรจะมานวดแป้งแล้วก็สักห้านาทีแล้วก็ทิ้งแป้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้านาทีนะคะ เพื่อให้แป้งขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแพรทำการนวดก่อนนะคะ ทีนี้แพรก็จะมาพักแป้งนะคะ ไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่ละที่จะมีอุณหภูมิต่างกันนะคะ ที่นี่อากาศหนาวอาจจะใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าที่นี่วันนี้เป็น winter นะคะ ข้างนอกหิมะเต็มเลยนะคะ เราจะลอง สี่สิบห้า นาทีก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งยังไม่ขึ้นได้ที่เราก็จะพักต่ออีกให้มันถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ แพรก็มาใช้ แพรก็มาใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ อีกสิบ สี่สิบห้า นาทีเรามาเจอกันนะคะ พอเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งออกมา เราก็จะมานวดซ้ำอีกนิดนะคะ พักแป้งเสร็จแล้ว แป้งขึ้นไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อากาศที่นี่มันต่างจากที่ไทยมากเลยนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ มานวดก่อนนะคะ นวดสักประมาณสาม สองสามนาทีนะคะ แล้วค่อยมาปั้นเป็นก้อน ให้เป็นไซส์ของเขานะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ไส้นะคะ เรา บางส่วนนะคะ เราก็จะใส่ของ คาตี้ก่อนนะคะ คือ เป็นแบบหลอดนะคะ คาตี้ใส่ไปบางนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วเราก็ห่อหุ้มเลยค่ะ หุ้ม ใส่แล้ว
Today for the Bitcoin price. And yes, guys, I wanna talk about something. I'm actually I'm in a random parking lot, and honestly, the reason why I'm making this video is because everyone and their mother is right now reaching out to me and saying, hey Chris, we have a bear market right now. We could have going down to thirty thousand, twenty thousand U S dollars. And this is why I'm recording this video,
เดี๋ยวเรามาใส่ให้ครบทุกลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นบางส่วนที่ไม่ใส่ก็มีนะคะ
I wanna print.
แล้วเราก็จะเอามากลิ้งกับน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อนๆน้ำตาลทรายแดงอยู่ตรงนี้นะคะ เอามากลิ้งให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวแพรจะมากลิ้งให้เสร็จนะคะ ให้มันได้แบบนี้นะคะ กลิ้งให้มันกระจายกระจายนะคะ มากลิ้งให้เสร็จแล้วแพรทำทุกลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ก็คือนี่ก็คือเอ่อแป้งที่เรากลิ้งน้ำตาลทรายแดงแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ warm warm เอ่อพิมพ์ของเรานะคะ ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรหรือเปล่านะคะ เครื่องใหม่ แพรเช็ดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาทำการย่างกันเลยนะคะ เขาเรียกอะไร ย่างหรือเปล่า อบเนาะเขาเรียกว่าอะไร โอเคค่ะ เรามาลองทำกันเลยนะจ๊ะ ออกจะเป็นหมู่หรือเป็นจานนะจ๊ะ มาดูกันเลย แต่เครื่องนี้ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งคือสายสายมันสั้นมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะคะ ตอนนี้แพรรอให้มันร้อนก่อนนะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้พิมพ์ของเราก็ warm แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตื่นเต้นจังเลย เอาชิ้นแรกลงไปเลยค่ะ มันจะออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ รู้เลยไหมเดี๋ยวคงจะขึ้นไฟเนาะ Jeg tror det skal komme og vise om den grønne แต่แพรคิดว่าถ้าเกิดว่ามันสุกแล้วมันคงจะขึ้นไฟเขียวนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แพรได้สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ลูกนะคะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาดูค่ะเพื่อนๆเบลเยี่ยมวัฟเฟิลของแพรเป็นแล้วนะคะ โอ้โห สวยเลย สวยเลยค่ะ เอาออกยังไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็มาใส่ตัวนี้ไว้นะคะ อุ้ยตายแล้วเด็กๆตื่นเต้นน่าดูเลย คุณแม่ก็ตื่นเต้นนะคะ เรามาย่างอันต่อไปเลยค่ะ ที่มันดำๆนี่คือช็อกโกแลตนะคะ เพื่อนๆอย่าตกใจนะคะ ช็อกโกแลตมันไอ้นี่ออกมานะคะ เรามาย่างตัวต่อไปเลยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเรามาย่างให้เสร็จนะคะ เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเหลือสองชิ้นสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆตื่นเต้นมากๆเลย อยากให้ ลูกๆชิมดูนะคะ ข้างในนี่เป็นช็อกโกแลตนะคะนูกาตี้แล้วก็ นูกาตี้นี่ก็ใส่ไม่เยอะนะคะ แต่เราใส่ brown sugar ไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ พอสองอันนี้เสร็จแล้วเราก็มากินกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เรามา ชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกๆลงมาชิมฝีมือของ เบลเยียมวัฟเฟิลของแม่นะคะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจ ก็ทำตามได้เลยนะคะ สูตรก็เราก็บอกในคลิปแล้วนะคะ รสชาติยังไม่ได้ชิมนะคะ แต่คิดว่าต้องอร่อยแน่นอน เพราะมีช็อกโกแลตด้วย มีทั้งน้ำ brown sugar ด้วยนะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะอ้าวหนุ่มๆของแม่จะมาชิมวัฟเฟิลนะคะ Can you take you can taste now right now what you do You can try the one have chocolate.
Okay.
อุ้ย this one maybe don't have chocolate. If you don't
It doesn't have chocolate.
Huh?
It doesn't have chocolate inside.
Doesn't have chocolate. Can you I show me inside? This one have no chocolate or something? Yeah, have chocolate.
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
อร่อยไหมป๊าป๊า
I take small bite because uh, I'm actually
If, if you want the chocolate, you can leave the one no chocolate for me and can eat.
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมพี่เอิร์ธ
Okay. Chocolate.
เอิร์ธเอาเป็นช็อกโกแลตไปเหรอลูก
ไม่
This one you little bit chocolate inside. This one is chocolate.
This side is more chocolate.
โอเคป๊าป๊า can hold ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อน ช่วยป้าหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> หนุ่มๆที่อายนะคะเดี๋ยวบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไม่เป็นไง
I don't understand what you're saying.
บ๊ายบายค่ะ